ที่เขาเวภารบรรพตในนครราชคฤห์นั้นมีสิ่งสำคัญอยู่สองอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือตโปทานที ตโปทานทีคือบ่อน้ำร้อนอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเชื่อว่าสามารถรักษาโรคต่างๆให้หายได้ ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ก็เคยเสด็จมาที่นี่ในยุคพุทธกาล และอย่างที่สองก็คือถ้ำสัตบรรณคูหา ถ้ำแห่งนี้เราต้องเดินเท้าขึ้นไปจนสุดยอดเขาจึงจะพบท่านได้ นับว่าสัตบรรณคูหามีความศักดิ์สิทธิ์และสำคัญมาก ด้วยเป็นที่ที่พระอรหันต์กว่า 500 รูป เคยมาประชุมร่วมกัน และรวบรวมข้อธรรมและคำสอนของพระพุทธองค์ไว้ทั้งหมด ที่เราเรียกกันว่าสังคายนาพระไตรปิฎกค่ะ เมื่อเราไปถึงที่นี่เราจะพบกับพลังอันศักดิ์สิทธิ์อย่างมหาศาล และณปัจจุบันนี้ใครที่ไปก็ยังสัมผัสได้ และวันนี้เราจะไปร่วมสัมผัสเรื่องราวต่างๆ พร้อมๆกัน
ในนครราชคฤห์แห่งนี้มีเขาสำคัญทั้งหมด5ลูก หนึ่งในนั้นคือเขาเวภารบรรพตอันเป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญ3แห่งคือตโปทานที ถ้ำปิปผลิคูหา สถานที่บำเพ็ญเพียรของพระมหากัสสปะเถระ ถ้ำสัตบัญคูหา สถานที่สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรก เหล่าผู้แสวงบุญทั้งหลายหากมีโอกาสควรได้เดินทางมาเยี่ยมชมให้เห็นด้วยตัวเอง เพราะทั้ง3แห่งนี้ล้วนทำให้เราได้เข้าใจชีวิต เข้าใจพระพุทธศาสนา และยินดีกับการเกิดมาเป็นชาวพุทธอย่างยิ่ง สถานที่แห่งแรกเมื่อเดินทางถึงเชิงเขาเวภารบรรพตเราจะได้พบเห็นก็คือตโปทานทีบ่อน้ำร้อนศักดิ์สิทธิ์ที่แวดล้อมด้วยวิหารและมณเฑียรน้อยใหญ่ที่ชาวฮินดูเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด เป็นบ่อน้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ อุดมไปด้วยแร่ธาตุ น้ำพุร้อนที่นี่มีการนำไปตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์พบว่ามีแร่กำมะถัน เหล็ก ทองแดง และเรเดียมปนอยู่ในน้ำ จึงเป็นประโยชน์ต่อการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ความพิเศษของบ่อน้ำร้อนที่นี่คือ จุดกำเนิดอยู่บนเขาทำให้น้ำร้อนไหลเอื่อยลงมาตามลำดับชั้นหิน จึงมีการแบ่งชั้นสำหรับอาบน้ำกันตามชนชั้นทางสังคมไปโดยปริยาย คนนอกสังคมอย่างชาวไทยเมื่อพบเห็นภาพเหล่านั้นอาจจะดูแปลกตาและหลายคนอาจมีคำถามในใจอีกมากมาย กระนั้นก็ตามสถานที่แห่งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ในสมัยพุทธกาลบ่อน้ำร้อนแห่งนี้มีชื่อเสียงเลื่องลือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีสายน้ำอุ่นไหลเอื่อยๆเรื่อยมาจากบนเขาเวภารบรรพต สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ จึงมีชาวเมืองเดินทางมาจากเมืองใกล้เคียงหรือห่างไกลเพื่อมาอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ บรรดาผู้ที่เดินทางมาเฝ้าพระศาสดาที่เวฬุวันมหาวิหาร ครั้งได้ฟังธรรมโอสถของพระองค์แล้วก็เลยไปอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์รักษากายไปด้วยในคราเดียวกันเพราะตโปทานทีแห่งนี้อยู่ใกล้กันกับเวฬุวันมหาวิหารเดินถึงกันได้เพียง5 นาที หลวงจีนถังซัมจั๋งได้เล่าว่าสมัยที่เดินทางมาถึงที่นี่ มีคนจากถิ่นไกลมาอาบน้ำอุ่นกันมากและได้มีคนชวนท่านให้อาบน้ำอุ่นแห่งนี้ด้วยในพระไตรปิฎกมีการกล่าวถึงบ่อน้ำอุ่นตโปทานทีแห่งนี้ไว้ในสิงคาลกะสูตรว่าด้วยเรื่องสิงคาลกะมานพผู้ไหว้ทิศเป็นสรณะ ในพระวินัยปิฎกกล่าวไว้ว่าพระพุทธองค์ทรงบัญญัติให้ภิกษุสรงน้ำได้15 วันต่อครั้งณตโปทานทีแห่งนี้ ถ้าไม่ถึง15 วันไปอาบน้ำเข้าจะต้องอาบัติปาจิตตี อาบัติหมายถึงการตกไป คือตกไปจากความดีนั่นเองมี7 ลำดับชั้นคือ 1. อาบัติปราชิกคือผู้พ่ายแพ้ขาดจากความเป็นภิกษุ 2. อาบัติสังฆาทิเศษ ต้องอาศัยสงฆ์ในการออกจากอาบัติ 3. อาบัติถุลลัจจัยอาบัติที่เกิดจากการกระทำที่หยาบคาย 4. อาบัติปาจิตตีเป็นอาบัติที่ทำให้ความดีงามตกไป 5. อาบัติปาติเทสนิยะอาบัติที่ต้องแสดงคืนกับบุคคลที่ทำให้ต้องอาบัติ 6. อาบัติทุกกตะ อาบัติที่เกิดจากการทำดีไม่ดีไม่เหมาะสม 7. อาบัติทุพภาสิตอาบัติที่เกิดจากการพูดไม่ดีไม่เหมาะสม ที่ต้องตั้งบัญญัติไว้เพราะเมื่อภิกษุพากันไปอาบน้ำแล้วชาวบ้านเกรงใจภิกษุจึงไม่กล้าอาบน้ำด้วย แม้ในสมัยพุทธกาลพระเจ้าพิมพิสารเองก็เสด็จมาสรงน้ำที่นี่เช่นกัน ครั้งหนึ่งทรงรอให้ภิกษุสรงน้ำจนเสร็จแล้วจึงค่อยลงสรงตามหลัง จนไม่สามารถเสด็จกลับเข้าพระราชวังได้ก่อนประตูเมืองปิด จนต้องประทับแรมที่เวฬุวันมหาวิหาร ตโปทานทีเวลานี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดู สถานที่อาบน้ำร้อนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะมีการแบ่งชั้นให้อาบน้ำกันตามวรรณะ ผู้ที่อยู่ในวรรณะสูงได้อาบน้ำชั้นบนสุดและลดหลั่นกันตามมา ผู้ที่อยู่วรรณะต่ำกว่าต้องอาบน้ำที่วรรณะสูงอาบมาแล้ว ในอินเดียมีการแบ่งชนชั้นของบุคคลออกเป็น4ชนชั้นด้วยกันคือ 1. ชนชั้นพราหมณ์ คือกลุ่มผู้สั่งสอนคนให้มีความรู้ด้านขนบธรรมเนียมและประเพณี 2. ชนชั้นกษัตริย์ คือกลุ่มที่ปกครองบ้านเมือง 3. ชนชั้นไวยสยะหรือแพทย์ คือกลุ่มใช้วาจาค้าขาย นักธุรกิจเกษตรกร 4. ชนชั้นสูตร คือชนชั้นใช้แรงงานต่างๆ ส่วนชนชั้นจัณฑาลนั้นเกิดจากพ่อและแม่ต่างวรรณะและแต่งงานกัน การแบ่งชนชั้นของคนในสังคมอินเดียมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปหลากหลาย แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการแบ่งวรรณะในอินเดียเป็นการแบ่งกลุ่มคนผู้ประกอบอาชีพออกจากกันเป็นกลุ่มๆ เพราะแต่ละวรรณะจะกำหนดอาชีพที่สามารถกระทำได้อย่างชัดเจน
เกี่ยวกับ ระบบชนชั้นนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวอินเดียมาหลายพันปีเลยทีเดียว จริงๆการแบ่งระบบชนชั้นเนี่ยในความคิดของอาตมาก็ถือว่าเป็นเรื่องดี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงแบ่งชนชั้นเหมือนกัน หลังจากที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วที่พุทธคยาเนี่ยพระองค์ทรง มีความรู้สึกลำบากใจมากที่จะสั่งสอนเวไนยสัตว์ด้วยธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วเนี่ย ในตำราที่เราเรียนมาใช้คำว่าพระองค์ทรงท้อพระทัย จนเป็นเหตุให้ ท้าวสหัมบดีพรหมต้องลงมาขอร้อง ว่าขอให้พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์เถอะ ถ้าพระองค์ไม่ทรงทำหน้าที่ของความเป็นพระพุทธเจ้าการตรัสรู้ของพระองค์ก็จะเป็นหมัน เนี่ย พระองค์ก็เลยทรงพิจารณาดอกบัวที่เรียกว่าสามเหล่าที่มีมาในพระไตรปิฎกแต่เรามาเพิ่มเป็นที่หลังเรียกว่าดอกบัวสี่เหล่า นี่แสดงว่าพระองค์ทรงแบ่ง ชนชั้นเรียกว่าระดับสติปัญญาของชนหนึ่งใน อุคติตันยูวิปจิตันยูนัยยะและก็ปัทภปรมะแต่ว่าเป็นชนชั้นแห่งการที่จะบรรลุธรรม นะฮะคนประเภทที่หนึ่งก็คือได้ฟังธรรมะแค่คำสองคำก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ คนประเภทที่สองวิปจิตันยูได้ฟังธรรมะแล้ว รอให้อธิบายขยายความก่อนจึงจะเข้าใจบรรลุธรรมได้ประเภทที่สามฟังธรรมะแล้วต้องยกตัวอย่างซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนพวกเราเนี่ยจึงจะเข้าใจได้ส่วนประเภทที่สี่ถึงแม้จะบอกว่าพระพุทธศาสนาดีอย่างไรเขาก็คง ไม่ยอมรับหรือจะบอกว่าวัดนี้ดีอย่างไรก็คงไม่ยอมรับพระดียังไงเรียกว่าพระรัตนตรัยดียังไงเขาไม่ยอมรับอยู่ดี นะเพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าสี่วรรณะในทางพุทธศาสนาแต่ถ้าสี่วรรณะในความมี ตัวตนของชาวอินเดียนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ย เราอยู่อินเดียมาก็หลายปี ถ้าคนนี่เกิดในวรรณะสูงนะโยมนะจะพูดจาเข้าใจรู้เรื่อง พูดจาเข้าใจง่าย มีระเบียบมีวินัยรู้จักว่าอะไรดีอะไรชั่วโดยอัตโนมัติเลย แต่ถ้าชนระดับกลางขึ้นมาเนี่ย ก็จะคุยกันได้คบกันได้นับถือกันได้ไปมาหาสู่กันได้แต่ถ้าระดับต่ำลงมาเนี่ย นะอย่างเช่นที่พวกเราแจกทานแจกข้าวแจกของไว้เนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราแจกให้ก็สักแต่ว่าแจกให้ด้วยจิตเมตตาด้วยมนุษยธรรมแต่จะให้เขาคิด ว่าเขาได้รับของจากเราแล้วกลับมากตัญญูกตเวทีเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก นะฮะเพราะฉะนั้นการแบ่งระดับของคนอินเดียเนี่ยที่เรียกว่าแต่งงานให้ถูกต้องกับวรรณะของตนของตน น่าจะถูกต้องจากการที่เราอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานหลายปีหมายถึงว่าอยู่ในอินเดียนะฮะเพราะฉะนั้นการแบ่งระดับชนชั้นก็ถือว่า มีความจำเป็นและก็สำคัญอยู่ โดยเฉพาะเรื่องการอาบน้ำเนี่ยนะฮะที่ราชคฤห์จุดเด่นก็คือมีตโปทารามอาบน้ำล้างบาป <laughs> นะที่ว่ากษัตริย์ชั้นกษัตริย์ชั้นพราหมณ์ชั้นแพทย์ชั้นสูตรซึ่งการอาบน้ำนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของนครราชคฤห์และอยากจะบอกว่าที่อาตมามาอยู่นครราชคฤห์นี่ก็เพราะว่า สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือได้อาบน้ำร้อนที่ตโปทาราม <laughs> ถือว่าเป็นน้ำแร่เป็นน้ำธรรมชาติเมืองอื่นไม่มี
เมื่อเราเดินเยี่ยมชมสายน้ำร้อนแห่งตโปทานทีขึ้นไปจนถึงชั้นบนสุด อันเป็นสถานที่อาบน้ำแห่งวรรณพราหมณ์แล้ว ถัดขึ้นไปเราจะได้เห็นป้อมหินสี่เหลี่ยมสร้างด้วยหินภูเขาสีอิฐ โดดเด่นอยู่เบื้องหน้า บริเวณนี้คือปีปพลิคูหา บางท่านเรียกว่าชราสันคาวิเพตัก นักโบราณคดีที่มาสำรวจถ้ำแห่งนี้เชื่อว่าเป็นสถานที่บำเพ็ญพรตภาวนาของภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ในสมัยพุทธกาลถ้ำนี้เคยเป็นที่พำนักของพระมหากัสสปะเถระผู้ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ยอดเยี่ยมด้านการถือธุดงควัตร3ประการ คือ 1. เก็บเอาผ้าที่เขาทิ้งมาทำจีวร 2. ออกเที่ยวบิณฑบาตเป็นนิจ 3. อยู่ตามป่าตามถ้ำเป็นอาจิน นับว่าเป็นพระมหาสาวกที่สำคัญอีกพระองค์หนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วท่านได้รับการยกย่องให้เป็นประธานในการประชุมสังคายนาพระไตรปิฎกเป็นครั้งแรก ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ซึ่งเป็นที่เคารพของบรรดาสาวกทั้งหลาย พระพุทธองค์เคยเสด็จมาเยี่ยมพระมหากัสสปะเถระคราวอาพาธหนักอยู่ที่ปีปพลิคูหานี้ ทรงเจริญโพชฌงคปริตช่วยรักษาอาการอาพาธให้หายได้ด้วยที่นี่ โพชฌงค์หรือโพชฌงค์7คือธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้หรือองค์ของผู้ตรัสรู้มี7อย่างคือ 1. สติ ความระลึกได้ สำนึกพร้อมอยู่ ใจอยู่กับกิจ จิตอยู่กับเรื่อง 2. ธรรมวิจยะ ความเฟ้นธรรม ความสอดส่องสืบค้นธรรม 3. วิริยะ ความเพียร 4. ปิติ ความอิ่มใจ 5. ปัสสัทธิ ความสงบกายใจ 6. สมาธิ ความมีใจตั้งมั่น จิตแน่วแน่ในอารมณ์ 7. อุเบกขา ความมีใจเป็นกลาง เพราะเห็นตามความเป็นจริง ปัจจุบันชาวพุทธนิยมสวดโพชฌงค์ในคราวเจ็บป่วย เพราะเชื่อว่าจะช่วยรักษาอาการของโรคได้ โพชฌงค์7เป็นหลักธรรมส่วนหนึ่งของโพธิปักขิยธรรม 37 ธรรมแห่งความตรัสรู้เกื้อหนุนแก่อริยมรรคอันได้แก่ สติปัฏฐาน4 สัมมัปปธาน4 อิทธิบาท4 อินทรีย์5 พละ5 โพชฌงค์7และมรรคมีองค์8 พระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต ได้กล่าวไว้ว่า หลักโพชฌงค์เป็นหลักปฏิบัติทั่วไป ไม่เฉพาะสำหรับผู้ป่วยเท่านั้น ถ้าวิเคราะห์ดูความหมายของศัพท์ก็เห็นว่าโพชฌงค์มาจากคำว่า โพชะกับอังคะ หรือโพธิกับองค์ จึงแปลว่าองค์แห่งการตรัสรู้ พูดตามศัพท์ก็คือ องค์แห่งโพธิญาณนั่นเอง หมายถึงองค์ประกอบหรือหลักธรรมที่เป็นเครื่องประกอบของการตรัสรู้ หรือองค์ประกอบแห่งโพธิญาณ แสดงว่าหลักธรรมนี้สำคัญมาก เพราะเป็นธรรมที่จะช่วยให้เกิดการตรัสรู้ การตรัสรู้นั้นเป็นเรื่องของปัญญา คือความรู้เข้าใจชั้นที่จะทำให้การตรัสรู้นี้มีความหมายลึกซึ้งลงไป คือ ประการที่หนึ่ง รู้แจ้งความจริงของสิ่งทั้งหลาย เห็นว่าสว่างโล่งทั่วไปหมด ไม่มีจุดหมองจุดมัว เพราะความรู้นั้นชำระใจให้หมดกิเลส ให้บริสุทธิ์ด้วย เพราะฉะนั้นปัญญาตรัสรู้นี้จึงหมายถึงความรู้บริสุทธิ์ หรือความรู้ที่เป็นเหตุให้เกิดความบริสุทธิ์ ประการที่สอง ปัญญาที่ทำให้การตรัสรู้นี้ทำให้เกิดความตื่น คือเดิมนั้นมีความหลับอยู่ คือมัวเพลิน มัวประมาทอยู่ ไม่ลืมตาลืมใจ ดูความเป็นจริง และมีความหลงไหล เช่น มีความหมกมุ่นมัวเมา ยึดติดในสิ่งต่างๆ เมื่อปัญญารู้แจ้ง ความจริงตรัสรู้แล้ว ก็กลายเป็นผู้ตื่นขึ้น พ้นจากความหลับ ความประมาทมัวเมา ความยึดติดต่างๆ พูดสั้นๆว่า ตื่นขึ้นทั้งจากความหลับไหลและความหลงไหล ประการที่สาม จากการที่บริสุทธิ์และตื่นขึ้นมานี้ ก็ทำให้จิตใจของผู้นั้นมีความเบิกบานผ่องใส ปลอดโปร่งโล่งเบา เป็นอิสระ อันนี้คือสภาพจิตที่ดีงาม ถ้าเรียกในสมัยปัจจุบันก็ว่าเป็นสุขภาพจิตที่ดีมาก ถ้าท่านผู้ใดก็ตาม ได้มีสุขภาพจิตอย่างนี้แล้ว แม้จะไม่ถึงขั้นหมดกิเลสโดยสิ้นเชิง ก็นับว่าเป็นผู้มีความสุขแล้ว ถ้าเป็นผู้ป่วยไข้ก็เรียกว่ามีสภาพจิตที่เหมือนกับไม่ได้ป่วย อย่างที่เรียกว่ากายป่วยแต่ใจไม่ป่วย หรือป่วยแต่กายใจไม่ป่วย ดังที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสสอนท่านผู้สูงอายุ ท่านผู้เจ็บป่วยกระเสาะกระแสะกระสับกระส่ายในวัยชรา ให้ทำใจว่า ถึงแม้กายของเราจะป่วยแต่ใจของเราไม่ป่วยด้วยถ้าทำได้อย่างนี้ก็จะเป็นจิตใจที่มีความสุขและก็จะช่วยผ่อนคลายห่างหายจากโรคนั้นหรืออย่างน้อยก็บรรเทาทุกขเวทนาที่เกิดจากโรคนั้นลงได้ อันนี้คือการอธิบายความหมายของคำว่าโพชฌงค์ที่แปลว่าองค์แห่งการตรัสรู้ ปัจจุบันนักท่องเที่ยวชาวอินเดียมักจะแวะเวียนขึ้นมาพักผ่อนบนลานกว้างด้านบน เพราะเมื่อมองลงไปเบื้องล่างจะเห็นทิวทัศน์ของนครราชคฤห์ได้กว้างไกลสวยงามยิ่งนัก เดินไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆจากถ้ำปีปพลิคูหาราว2 กิโลเมตร จะมีถ้ำใหญ่เรียกว่าสัตบัญคูหา สถานที่ประชุมสังคายนาพระไตรปิฎกแห่งแรกในพระพุทธศาสนา และระหว่างทางเดินขึ้นสู่ยอดเขานั้นผู้แสวงบุญทั้งหลายจะได้มีโอกาสชมทิวทัศน์ของนครราชคฤห์จากมุมสูงไปตลอดเส้นทาง จากจุดที่เดินสู่ถ้ำเบื้องบนเราจะเห็นทิวเขาสำคัญต่างๆของเบญจคีรีนครรวมทั้งได้แวะชมวิหารเชนซึ่งตั้งอยู่ก่อนถึงตัวถ้ำไม่ไกลนักด้วย เมื่อมาถึงบริเวณปากถ้ำสัตบัญคูหาหรือที่ชาวอินเดียเรียกว่าสัตตปราณี บริเวณด้านหน้าเป็นลานผากว้างพอประมาณเบื้องล่างเมื่อมองลงไปจะเห็นวัดไทยสิริราชคฤห์ ส่วนตัวถ้ำเองนั้นมีทางเข้าสองด้านด้านหนึ่งเล็กและแคบต้องคลานอีกด้านหนึ่งพอเดินเข้าไปได้ภายในถ้ำหากเวลาจะเดินเข้าไปถึงสุดทางต้องหมอบราบกับพื้นแล้วค่อยๆคลานเข้าไปเนื่องจากกาลเวลาผ่านไปนานกว่า 2,500 ปี เนื้อดินได้ทับถมพื้นที่ทางเดินจนทำให้แคบลงมาก กล่าวกันว่ามีลานกว้างภายในถ้ำ มีขนาดใหญ่พอที่พระสงฆ์500 รูปจะนั่งกันได้เป็นที่สัปปายะสงบร่มรื่นอาศัยบังแดดได้เป็นอย่างดีลมเย็นพัดผ่านให้หายเหนื่อยสำหรับคนปีนเขาขึ้นมาชมถ้ำที่สถานที่แห่งนี้ ในคราวที่ถวายพระเพลิงพระสรีระของพระพุทธเจ้าผ่านพ้นไปแล้วพระมหากัสสปเถระเรียกประชุมพระอรหันต์ได้499รูปและเลือกพระอานนท์เป็นรูปที่500และเห็นพ้องต้องกันว่ากรุงราชคฤห์แคว้นมคธมีความเหมาะสมในการทำสังคายนาด้วยเหตุผล2ประการคือ 1. พระพุทธองค์ทรงประดิษฐานพระพุทธศาสนาณแคว้นมคธเป็นแห่งแรก 2. พระเจ้าอชาตศัตรูได้ถวายการอุปถัมภ์ปฏิสังขรณ์มหาวิหารรอบกรุงราชคฤห์18 แห่งมีการสร้างธรรมสภาที่ปากถ้ำสัตบัญคูหา การสังคายนาเริ่มกระทำในเดือน10หลังจากพระศาสดาดับขันธปรินิพพาน4 เดือนใช้เวลารวม7 เดือนจึงแล้วเสร็จ มูลเหตุที่ต้องทำสังคายนาพระธรรมวินัยเป็นครั้งแรกนั้น สืบเนื่องจากสุภัทวุฒิบรรพชิตกล่าวจาบจ้วงพระธรรมวินัยหลังจากพระพุทธองค์ดับขันธปรินิพพานโดยสุภัทวุฒิบรรพชิตได้ห้ามพระภิกษุมิให้เสียใจมิให้ร้องไห้โดยกล่าวชี้นำว่าที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานนั้นเป็นการดีแล้วต่อนนี้ไปจะทำอะไรก็ได้ตามใจไม่มีใครคอยมาชี้ว่าผิดนี่ถูกนี่ควรนี่ไม่ควรนี่ต่อไปอีก พระมหากัสสปะเถระได้ฟังคำกล่าวจาบจ้วงเช่นนั้นแล้วเกิดความสลดใจนำมาซึ่งการสังคายนาพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ให้เป็นหมวดหมู่เสมือนพระบรมศาสดายังอยู่กับสาวกไม่ได้จากไปไหนดังพุทธวจนะในคราวจะเสด็จดับขันธปรินิพพานว่า ดูกระอานนท์ธรรมและวินัยใดที่เราได้แสดงแล้วและบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายในเมื่อเราล่วงลับไป คุณูปการอันยิ่งใหญ่ในการสอบทานโดยพระมหากัสสปะผู้วิสัชนาถามเรื่องพระธรรมและพระวินัยพระอุบาลีเริ่มวิสัชนาพระวินัยพระอานนท์ผู้วิสัชนาพระธรรมจากการสวดทานจนเป็นหมวดหมู่ทำให้ได้พระพุทธพจน์รวมทั้งสิ้น 84,000 พระธรรมขันธ์ เมื่อเดินถึงหน้าถ้ำแล้วเราควรน้อมใจสักการะคุณความดีของพระมหาเถระ ผู้ที่ช่วยกันรวบรวมพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ตลอด 45 พรรษาที่ทรงถ่ายทอดสอนสั่งมนุษย์โลกพรหมและเทวดา ทำให้พวกเราพบกับความจริงของชีวิตพบวิธีที่จะออกจากทุกข์อย่างถาวร
กล่าวได้ว่าเมื่อมาที่นครราชคฤห์ต้องไม่พลาดที่จะสักการะเวภารบรรพตภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ลูกนี้ค่ะ ซึ่งพระพุทธองค์ก็เคยเสด็จมาที่นี่อยู่หลายคราและที่นี่ก็ยังมีบทเรียนสอนใจต่างๆมากมายให้เราได้เรียนรู้ค่ะ สำหรับในตอนหน้านะคะเราจะพาทุกท่านไปพบกับมหาวิทยาลัยสอนด้านศาสนาแห่งแรกของโลกนั่นก็คือมหาวิทยาลัยนาลันทาที่ยิ่งใหญ่ค่ะที่มีหลักสูตรการเรียนการสอนที่เข้มข้น กว่าจะสอบเข้าได้ก็แสนยาก และกว่าจะจบหลักสูตรต่างๆได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แต่พระสงฆ์จากทั่วโลกก็ยังดั้งด้นมาเพื่อเข้าศึกษาที่นี่ แม้จะทราบว่าจะพบกับความยากลำบากเพียงใดก็ตาม เรื่องราวต่างๆเหล่านี้จะเป็นเช่นไร ติดตามรับชมได้ในตอนต่อไปกับอริยทัศน์ อินเดียค่ะ
ถ้าอยากจะรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับอินเดียนะครับสี่สังเวชหรือยังไงเนี่ยอยากให้ติดตามในรายการอริยทัศน์นะครับ จะได้ไปที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับ แล้วก็คือจริง ๆ แล้วอินเดียเนี่ยทุกคนจะกลัวมากว่าโอ้โหจะลำบากจะอะไรเงี้ยไม่จริงเลยครับ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเยอะ พร้อมที่จะต้อนรับพุทธศาสนิกชนนะครับ ถ้าใจพร้อมกายพร้อมแล้วไปได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นอยากให้ดูว่า ทุกที่ที่เราไปเนี่ยรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงนั้นหมดแล้วนะครับ ไปแล้วจะปิติยังไงเนี่ยให้อธิบายยังไงก็คงไม่ถูกอยากให้ไปสัมผัสด้วยตัวเอง ติดตามทางสารคดีอริยทัศน์นะครับ สิ่งดีๆที่เราจะมอบให้คุณครับ
นั้นก็อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายนะคะ ดูจากสารคดีอริยทัศน์ค่ะเราจะได้ทราบว่าเราไปมีที่ไหนที่ไหนบ้างแล้วก็การเดินทางเดี๋ยวนี้ดีขึ้นดีขึ้นนะนั้นไปมาหลายครั้งแล้วก็ทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็สุขใจด้วยค่ะนะคะคอยติดตามชมอริยทัศน์นะคะจะเป็นสารคดีที่ให้กับความรู้กับเรามากเลยค่ะ